สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังชนาธิป สรงกระสินธ์ยืนยันว่าทีมไทยจะไม่แพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม โดยแอดมินเพจได้โพสต์ว่า ชนาธิปยืนยันว่าทีมไทยจะไม่แพ้ให้กับเวียดนาม ก่อนการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ จะเริ่มต้น ชนาธิป สรงกระสินธ์นักเตะทีมชาติไทยได้กล่าวเกี่ยวกับแมตช์นี้ว่า พวกเราไม่คิดว่าพวกเราจะได้พบกับเวียดนาม พวกเราคิดว่าทีมไทยจะได้พบกับอินโดนีเซีย แต่อย่างไรก็ตามในรอบรองชนะเลิศทุกทีมแข็งแกร่ง พวกเราจะเล่นอย่างมีสมาธิ ผมไม่ได้สนใจเกี่ยวกับสถิติคลีนชีทของเวียดนาม ทีมไทยเตรียมความพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ และเตรียมความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเอาชนะ ทีมไทยจะไม่แพ้ใครในรายการนี้ พวกเรามาที่นี่เพื่อครองบัลลังก์ในนัดชิงชนะเลิศ AFF Suzuki Cup สองพันยี่สิบ แน่นอนครับว่าในรอบรองชนะเลิศ จะเป็นงานที่ยากกว่าในรอบแบ่งกลุ่ม นักเตะที่เล่นในเจลีกกล่าว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังชนาธิปยืนยัน ทีมไทยจะไม่แพ้ให้กับเวียดนาม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า เวียดนามอยากจะกินต้มยำหม้อไฟไทย มุมมองท่านต่อมาครับ เวียดนามจะร้องเพลงชัยอย่างภาคภูมิใจในนัดชิงชนะเลิศ จริงแท้แน่นอน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ชัยชนะในครั้งนี้ จะเป็นการยืนยันถึงคุณค่าของความสำเร็จในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฉะนั้นแล้วมันถือเป็นเรื่องปกติ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ก็เหมือนกับโค้ชมาเลเซียนั่นแหละ ขนาดเสือมาลายูยังฟันหักไปสามซี่ หากเจอกับช้างศึก พวกเราก็จะกินต้มยำหม้อไฟไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า เวียดนามจะมอบความล้มเหลวให้กับทีมไทยเอง คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากปีกทั้งสองข้างของเวียดนามเล่นได้ดี ทีมไทยก็จะเป็นเหมือนกับมาเลเซีย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เดี๋ยวมังกรทองจะหักหงาช้างเอง มุมมองท่านต่อมาครับ รายชื่อผู้เล่นไทยชุดนี้มีแต่คุณภาพทั้งนั้นเลย ผู้เล่นสำรองก็เล่นดี และมีเสถียรภาพมากกว่าพวกเรา การยิงประตูก็ดีกว่าพวกเรา พูดตามตรงเลยนะ ทีมไทยน่าจะได้เป็นแชมป์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ไม่สนใจเหรอ แล้วหลังจากผ่านไปสองนัดในรอบรองชนะเลิศ สถิติคลีนชีทยังคงอยู่ ก็คงจะไม่มีโอกาสได้สนใจแล้วละ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทั้งสองทีมแข็งแกร่ง และต่างฝ่ายต่างก็ระวังตัวกันจนกระทั่งจบเกม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ถ้าหากเวียดนามพบกับอินโดนีเซีย ก็จะเป็นการรีแมตช์นัดชิงซีเกม แต่ถ้าพบกับสิงคโปร์ ก็จะเป็นการรีแมตช์นัดชิง เอ เอฟ เอฟ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ฉันอยากจะให้เจอกับสิงคโปร์ในนัดชิงชนะเลิศ และเอาชนะพวกเขาเพื่อชำระหนี้แค้น คอมเมนต์ถัดมาครับ เวียดนามกำลังเรียนรู้วิธีการฉลองประตูของทีมไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เวียดนามจะพบกับอินโดนีเซียอีกครั้งในนัดชิงชนะเลิศ มุมมองท่านต่อมาครับ บางคนกล่าวว่า พวกเขาไม่สนใจเกี่ยวกับสถิติคลีนชีทของเวียดนาม มันผิดตรงไหนกันเหรอ มีหลายคนบอกว่ามันผิด แล้วก็มาบอกว่าเวียดนามต้องการที่จะกินต้มยำหม้อไฟไทย ปากก็บอกว่าเจอทีมไทยไม่มีอะไรต้องกลัว แต่พอผลการแข่งขันออกมาไม่เป็นไปตามคาด ก็กลับมากลด่าสาปแช่งนักเตะ ผู้รักษาประตู โค้ช ไปจนถึงครอบครัวของพวกเขา มันคือความจริงที่ว่า ถ้าหากพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย มาเลเซีย หรือกัมพูชา พวกเขายังคงตามหลังเวียดนามอยู่มาก ในวงเล็บ แค่พูดถึงบางคนนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ไม่ต้องกังวลไป ถ้าหากพวกเราจะเอาชนะไทยได้ พวกเราก็จะออกจากอาเซียนได้แล้ว แต่ถ้าหากพวกเราแพ้ให้กับไทย เพราะว่าไทยได้พักมากกว่า เพราะว่ากรรมการ เพราะว่าทีมไทยเล่นตุกติก เพราะว่าวานดึก หรือว่าเตียนลิน เวียดนามก็จะยังคงเป็นแชมป์ในหัวใจของแฟนบอลชาวเวียดนาม แพ้แต่เล่นได้อย่างสวยงาม ก็ยังคงมีความสุขนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ชนาธิปและธีราทรมักจะแอคเหมือนกับว่า พวกเขาได้เล่นในเจลีก ไม่ว่าจะลีกไหน ก็ไม่ควรมาดูถูกเวียดนามนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า เวียดนามกล่าว พวกเราไม่ได้สนใจว่าทีมไทยจะเป็นใคร ในรายการระดับหมู่บ้าน ทุกทีมก็ไม่ได้แตกต่างจากทีมลาวเลย คอมเมนต์ถัดมาครับ ชนาธิปเอาชนะฮวงดึกกับตวนอันให้ได้ซะก่อนเถอะ แล้วค่อยมาคิดเกี่ยวกับการเอาชนะเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หุบปาก แล้วเดินตรงไปที่สนามบินซะ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมเวียดนามมักจะมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น ถ้าพวกเราทุกคนเชื่อมั่นว่า ทีมของพวกเราจะเอาชนะในนัดสำคัญได้ พวกเราก็มักจะแพ้ ยังคงสงสัยว่าคราวนี้จะชนะหรือไม่ บางครั้งทีมไทยก็กลัวพวกเราเหมือนกัน สิ่งที่พูดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันกลัวมากที่แฟนชาวเวียดนามมักจะพูดว่าเวียดนามต้องชนะไทย แต่เมื่อคุณผิดหวัง คุณก็จะไปโจมตีโค้ชและนักเตะ เหมือนกับครั้งล่าสุดที่พบกับจีน ทุกคนก็อยากจะเอาชนะกันทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าแพ้ก็ต้องยอมรับให้ได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ พูดตามตรงเลยนะ ตราบใดที่เวียดนามสามารถบล็อกชนาธิปและกองหน้าอย่างธีรศิลป์แดงดาได้ ทีมไทยก็ไม่มีอะไรที่จะเอาชนะเวียดนามได้ในตอนนี้ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแฟนบอลเวียดนามถึงไม่ให้กำลังใจกัน ถ้าอย่างนั้นก็อย่าดูอีกต่อไป ฟุตบอลยังไม่แข่ง ก็ยกธงขาวซะละ ช่างน่าเศร้ากับสปิริตของชาวเวียดนามจังเลย คอมเมนต์ท่านมาครับ เอ เอฟ เอฟ ฤดูกาลที่แล้วไม่มีชนาธิป มันแตกต่างจากเดิมนะ มาครั้งนี้โอกาสที่เวียดนามจะเอาชนะถือว่าต่ำมาก ธีรศิลป์และชนาธิปอยู่ในอีกระดับหนึ่งแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า เวียดนามและอินโดนีเซียจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเหมือนกับสี่เกม มุมมองท่านต่อมาครับ เมื่ออากาศหนาว มากินต้มยำหม้อไฟไทยก็จะทำให้อบอุ่นขึ้น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เลอวิงดึก เคยกล่าวว่าในปี สองพัน เวียดนามจะทัดเทียมกับไทย แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ในยุคของเลอฮิงดึก ยังไม่สามารถทำได้ จนมาถึงยุคของคองเฟือง เวียดนามจึงสามารถแข่งขันกับไทยได้ ในรายการนี้ ถ้าพวกเราสามารถกำจัดทีมไทยในรอบรองชนะเลิศ และคว้าแชมป์ได้ มันคงจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยจะแพ้เวียดนามสองนัดรวด และเวียดนามจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ฉันไม่ได้สนใจในสิ่งที่ชนาธิปพูด สิ่งที่สำคัญก็คือ ตวนอันแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนมาก ขาคริสตัลของเขาได้รับการปรับแต่งให้แข็งแกร่งขึ้น คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมชาติเวียดนามพบกับทีมชาติไทย เป็นแมตช์ที่ควรค่าแก่การรับชมอย่างมาก เมื่อสองทีมต้องมาห้ามหันกันเอง โอกาสแพ้หรือชนะพอๆกันคือ ห้าสิบห้าสิบ แต่ถ้าวานเฮาสามารถเอาชนะชนาธิปได้ มันคงจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาตั้งคำถามว่า รายการระดับหมู่บ้าน ทีมไทยให้ความสำคัญด้วยเหรอ มุมมองท่านต่อมาครับ จงจำเอาไว้ว่า ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก พวกเรายังไม่เคยเอาชนะทีมไทยได้เลย ดังนั้นมันคงจะไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าหากพวกเราจะต้องกลับบ้านก่อนกำหนด ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เห็นได้ชัดว่าทั้งไทยและเวียดนาม ต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการพบกันในรอบรองชนะเลิศ ไม่ใช่เพราะกลัวซึ่งกันและกันหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่าคู่ต่อสู้อีกสองทีมในรอบรองชนะเลิศ เป็นงานที่เบากว่ามาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เวียดนามจะเล่นแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนกับอินโดนีเซีย แล้วก็ดวลจุดโทษกัน ต่อให้ทีมไทยแข็งแกร่งแค่ไหน โอกาสก็มีเท่ากันคือ ห้าสิบห้าสิบ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า นักเตะไทยกล้าที่จะอ้างชัยชนะเหนือเวียดนาม มันถูกต้องแล้วที่บอกว่าจะไม่แพ้เวียดนาม แต่เวียดนามจะทำให้ไทยแพ้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ทีมไทยกำลังอยู่ในอารมณ์ที่สั่นคลอน จึงต้องมอบกำลังใจให้กับตัวเอง นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังชนาธิป สรงกระสินธ์ยืนยันว่าทีมชาติไทยจะไม่แพ้ให้กับทีมชาติเวียดนาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ